ตรุษจีนนี้ 10-11 กุมภาพันธ์ 2567 เราก็ไปปั่นจักรยานเที่ยวที่อัมพวานะครับ ก็เริ่มด้วยไปสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ครับ นั่งไป สถานีมหาชัย 10 บาทเองครับ ถึงมหาชัยเราก็เอาจักรยานปั่นไปอีกไม่เท่าไหร่ก็จะถึงท่าเรือแล้วเราก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
เราจะไปไม่ได้ ไม่เป็นอย่างนี้ที่ไหน แต่เบตงไปใช่ไหม
แล้วเราก็มาขึ้นรถไฟอีกทอดหนึ่งที่สถานีบ้านแหลมครับ เพื่อไปแม่กลองครับ เราก็ถึง สถานีแม่กลอง อันนี้ก็เป็นตลาดร่มหุบนะครับ ปกติเวลาเรามาถึงแล้วคนก็จะมาถ่ายรูปกัน ร่มก็จะบานออก หลังจากนั้นก็จะหุบครับ นี่แหละครับ ตลาดร่มหุบครับ เป็นที่นิยมของชาวต่างประเทศมากเลยครับ
คนเยอะมาก ล่มเลยไม่ยอมหุบ เพราะมันหุบไม่ได้ คนเยอะมาก อ้าวหุบแล้ว
เที่ยงเราก็แวะทานข้าวที่ดอนหอยหลอดครับริมบรรยากาศริมทะเลเลยครับ ถ้าน้ำลงเราก็จะเห็นเป็นดอนนะครับ เป็นดอนที่เขาไปเก็บ หอยกันครับ
นี่ก็คณะของเลหา วันนี้มาที่ไหนครับเนี่ย ดอนหอยหลอด
แล้วเราก็มาปั่นที่โรงเรียน ธรรมชาติป่าชายเลนนะครับ
อันนี้ก็ริมแม่น้ำแม่กลองนะครับ บรรยากาศดีครับ มีคนมาตกปลาด้วย วัดช่องลมใช่ไหม แต่นี้แม่น้ำแม่กลอง อ๋อมีกุ้งแม่น้ำด้วยเหรอ นี่เป็นโลเลยนะเนี่ย กุ้งแม่น้ำนะเนี่ยแม่น้ำแม่กลอง
หลังจากนั้นเราก็เดินทางต่อไปเพื่อไปหาที่พักที่เราจองไว้ครับ
จ้า ไปแล้ว
ก็มาถึงครับที่พักโฮมสเตย์บ้านแม่อารมณ์นะครับ ก็อยู่แถวตลาดอัมพวาเลยครับ ติดริมน้ำเลยครับ
อันนี้เป็นห้องน้ำรวม บรรยากาศแม่น้ำแม่กลองนะครับ
ตอนนี้ประมาณ3 เมตร 8 3 เมตร 9
ตรงนี้กลางคืนเริ่มสวย
ใช่ เอาแล้วมีกล้อง
นะ
กรอบสามรสแวะซื้อแวะกินกันก่อนได้จ้า ปลาหมึกกรอบสามรสแวะซื้อแวะกิน
贵点就贵点嘛。
ไม่มี
เช้าอีกวันหนึ่งตี 5:30เราก็ไปร่วมงาน ที่สมุทรสงครามไบค์นะครับ ก็มีคนไปร่วมกันเยอะแยะเลยครับ มีอาหารเช้าให้ทานด้วยครับ
สวัสดีครับ มาจากไหนครับนี่
บ้านแพ้วครับ
บ้านแพ้ว
ครับผม
สมุทร อ๋อจังหวัดนี้นะ อ๋อโอเค ทางนี้หน่อยนี่ ทางนี้หน่อย มาจากไหนครับ อ๋อการเคหะการเคหะติดตามอยู่ติดตามอยู่การเคหะ
สวยคนสวยประจำปี
เรายังไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกันเลย
ตามไปเที่ยวหาชัยที่เรามาเนี่ย
<laughs> หัวลากรีบห่างแล้ว หัวลาก เริ่มห่างแล้ว ผมต้องอยู่หลังอ่ะเพราะว่ามันมีกล้องจะได้ถ่ายทุกคนได้ ถ้าผมอยู่หน้านี่ไม่เห็นใครเลยนะ ไม่งั้นต้องลากผมไปด้วยนะ เราต้องสปีดแล้ว อุ้ยเจอรถพอดี ฮะ เล่นเกียร์ดีกว่าเหรอ โอเคตึกตึกตึกอุ้ย เล่นเกียร์ดีกว่านะ
เหนื่อย
เขาจอดทำไมฮะ
โซ่หลุดโซ่หลุด ใส่เต็มแม็กเลยเนี่ยหมดเลยแบต
หมดเลยพี่จะทันไหมเนี่ย
ก็ได้เลยโอ้ยใส่ใหญ่เลยมันหนีเอาหนีเอา
มันช้าๆมันไม่ร้อน
โอเค เกียร์ต่ำใช่ไหม ว้ายลื่นเลยเกียร์ ลื่นเลย เกียร์มันน่าจะลงทีละอันนะมันพรืดเลย
กดเยอะเลยครับ
เหรอกดที
กดทีละแก๊ก
อ๋อทีละแก๊กนะ
กดแล้วม้วนกดแล้ว
อ๋อกดแล้วปล่อยก็ปล่อย มันพืดเลย
เรากดเยอะไปมันก็ลงหมด
ลงหมดเลยนะ เอ้ย โอ้โหแซงไม่ขึ้นเลยนะเนี่ย โอ้ย โอ้ย ตามแล้วไปให้กระเป๋าเหลืองดูดดีกว่า โอ้โห <laughs> เคหะนี่มันชอบหนีอ่ะ
ระวังซ้ายนะคะ ระวังซ้ายนะคะ
ซ้ายมีอะไร
นักปั่นอย่าเพิ่งไปนะคะ ยอยอยอแซงซ้ายค่ะ เบาค่ะเบาเบา เบาได้เบาค่ะ ขามีรถสวนระวังค่ะ ซ้ายมีแซงค่ะซ้ายมีแซงระวังนะคะระวังหลัง
อันนี้ประชาสัมพันธ์เคหะ <laughs> ประชาสัมพันธ์ ขอบคุณครับ โอ้คุณยายเก่งนะ โอ้82 ปั่นได้ขนาดนี้เก่งมากเลยฮะ บท
แถวใช่ไหมคะ
เรียงสองพอครับ พี่รบกวนหน่อยครับเรียงสองพอ
ของแถวนะคะ
เดี๋ยวกำลังแต่งตัวอยู่100 โลนะ ครึ่งแรก50 โล ใช่ไหมก็หยุดบ้างอะไรบ้างพอไปถึงที่กินข้าว ลงมา ขาตะคริวกิน คุณครับ
โอ้เริ่มถูกทิ้งห่างเลยครับเนี่ยโอ้โห ตามแทบไม่ทันเลยครับหายไปเลยครับ
แสงไฟฟ้านี่ดีใจจริง โทษนะครับ ค่ะเอาเชือกมาด้วย นี่เขาไม่มีพักกินน้ำเลยเหรอ อีกไกลป่ะวัดประดู่อ่ะ เราก็คนสุดท้ายอะสิ โอ้ไม่มีอะไรอ่ะ หยุดกินน้ำเลยนะ ครับ
ก็มาถึงที่พักทานน้ำจุดแรกครับ โอ้โห สุดยอดเลย
นี่แหละ ตรงกลาง
ปั่นแล้วมันก็ไม่เห็นมาแล้วทีเราก็ปั่นรอ เอาต่อไปจอดนอนหน้าหมด นู่นไง
ยอมน้ำยังเจ๊
เอาละ
ไปพี่ไปยืนเลย โอเค ไป ไปยัง
หนึ่งสองสามกล้องนี่นะ พี่ผมไม่เห็นต้องนั่ง นั่งนั่งนั่งอย่าบังไปพี่ฝั่งนี้ชิดเลย นะหนึ่งสองสามกดไลค์หน่อย เอาเฮลูกหนึ่งเฮลูกหนึ่งหนึ่ง แขนนะบังหน้าผม
โอเคสวยนะโอ้โหเหลืองอลามเลย
พ่ออะไรไม่รู้
เหรอ
นี่วัดบางเพลงเหรอ
โอ้แต่แกงรอใหญ่หมดเลย
ไม่ถาม
เนี่ยแขวนอย่างเงี้ยได้
ได้เลยฮะอย่างเงี้ยเดินได้
เดี๋ยวตู้ส่งในกลุ่มอยู่แล้วฮะ ต้องใครก็ได้
สวยไหม
รวมแล้วรวมแล้ว
ตกรีบตกเลยรูปนี้สวยกลัว
โอ้ดวงดี
ฝากรักไว้รถเรา
ดวงดีจริงๆเลย ดวงดีจริงเลย
พวกพิษเป้าพวกพิษเป้า
ดวงดีอยู่
ดวงดี
เราก็มาถึงจุดแวะพักอีกจุดหนึ่งครับ ก็แวะทานน้ำทานอาหารกันครับ ในที่สุดเราก็ปั่นมาครบ มาที่จุดสตาร์ทเดิมนะครับ ก็มีอาหารทานกันครับอาหารกลางวัน
อยากจะ
<laughs> ตอนบ่ายเราก็กลับมาเอากระเป๋านะครับ โอ้น้ำทะเลหนุนครับ โอ้นี่น้ำทะเลหนุนขึ้นมาเลยนะครับ น้ำท่วมครับ โอ้โห เราก็รีบกลับไปสถานีรถไฟไปทันเที่ยว 11:20 น.นะครับ แล้วก็นั่งเรือข้ามกลับไปอีกฟากตามเดิมนะครับ จากมหาชัยเราก็นั่งรถไฟกลับมาที่สถานีวงเวียนใหญ่กรุงเทพครับ ก็สนุกสนานครับทริปนี้ มีทั้งปั่นยาวปั่นสั้นแล้วก็ข้ามน้ำข้าม เรือ โอ้สนุกกันครับ พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ